เอาละครับเพื่อนๆก่อนชมคลิปนี้ครับอยากขออธิบายก่อนว่า footage ทั้งหมดในคลิปนี้ภาพมุมสูงเนี่ยจะไม่มีให้ชมเลยนะครับเนื่องจากว่า card reader ผมครับหรือ เอส ดี card เนี่ยเสียหายหมดเลยที่ไปเก็บไปบินบรรยากาศที่ เขายายเที่ยง เก็บภาพกังหันลมในทริปนี้นะครับ เออผมแทบจะล้มเสียใจมากๆเลย นะครับภาพมุมสูงต่างๆทั้งถ่ายทางมอเตอร์เวย์นะครับหรือกังหันลม นะครับแล้วก็โอ้อีกหลายช็อตมากๆครับนะครับที่ถ่าย footage สวยๆในในในครั้งนี้เนี่ยนะครับต้องบอกว่าเลยไม่สามารถมีเอามาให้ชมได้เลยนะครับก็จะมีแต่ภาพมุมล่างยังไงฝากรบกวนติดตามรับชมหน่อยแล้วกันเนาะเป็นกำลังใจผมหน่อยนะครับ สวัสดีครับนะครับมาพบกับช่อง The Mario ครับช่องสำหรับคนที่การบินโดรนครับทริปนี้ครับผมกลับมาอีกครั้งหนึ่งอยู่ที่บนเขาใหญ่กมสามสิบนะครับพร้อมกับสมาชิกนี่ครับเจ้าพ่อพันลี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เอพารากร นี่แล้วก็นี่ครับอาจารย์ก๊อฟนี่เจ้าถิ่นที่อยู่ในตัวโคราชนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไงอาจารย์ก๊อฟนี่เอาอะไรมาบินครับ
แอร์ สอง เอส ครับ
นี่ แอร์ ทู เอส นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไป นี่บินที่กมสามสิบกัน นะครับเดี๋ยวดูว่าทริปนี้เนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะเพราะว่าเราตั้งใจจะไป ถ่ายที่กังหันลมนะครับแล้วก็จะไปตั้งแคมป์กันด้วยนะครับก็เป็นช่วงปลายปีมาออกทริปกันอีกรอบหนึ่งนะครับก็ มาจังหวะพอดีเลยเรียกว่าอากาศกำลังเย็นๆค่อยๆกำลังสบายๆนะครับก็เดี๋ยวว่าในทริปนี้เนี่ยจะมีเรื่องราวมีความสนุกสนานมีวิวสวยๆอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาฝากกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวไปชม
อู้
เดี๋ยวผมจะเดินทางเข้าที่พักเลยนะครับต้องเดินเข้าที่พักเนี่ยจาก จากเขาใหญ่ที่มาถ่ายกันตรงนี้เนี่ยเดินทางประมาณสักสองชั่วโมงนะครับแล้วก็จะไปจุดพักรถอยู่ที่จุดหนึ่งด้วยที่ผมเห็นโหมีมีพี่โจอี้บารอนไปถ่ายอยู่ฟิเอ่ออยู่ทำเลหนึ่งว่าจะไปตามรอยพี่เขาซะหน่อยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตพี่ด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวขับรถไปแล้วนะครับเดี๋ยวไปเจอที่เอ่อปลายทางอีกแห่งหนึ่งเลยแล้วกันแล้วสวัสดีครับอาจารย์ตู่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับเดี๋ยวเรา จะหา อ่าแค่ลายบินนิดนึงเนาะ
ได้ครับอันนี้อันนี้อันนี้คือกังหันนะกังหันลม
นะครับทางด่วน อ่ากังหันอยู่ข้างบนนี้นะ
ใช่คราวนี้ได้เราได้รับอนุญาตแล้วนะครับโดยที่เราจะบินถ่ายถนนเราจะไม่เข้ามาในส่วนของที่เป็นเขื่อน
โอเค โอเค ป่ะเดี๋ยวเราลองไปหา
นะครับ
จุดขึ้นบินกัน
location บินกัน
นะครับลองมาดูกันว่าจะได้ภาพสวยๆไหมนะครับต้องบอกว่าเรา เฟรมนี้ต้องบอกว่าแรงบันดาลใจมาจากทางพี่โจอี้นะครับแล้วก็ทาง
ตามรอยครับตามรอย
อาจารย์ตามรอยนิดนึงนะกับอาจารย์เดชด้วยนะครับ เดี๋ยวลองมาดูชมกันนะครับ
ผมแจ้งตำแหน่งปัจจุบันไป อันนี้ไง เอาพี่เดี๋ยวนะครับเนี่ย ผมบอกเขื่อนเจ้ากรเนี่ยโห
เอาละครับนี่ เมื่อกี้ต้องบอกว่าจุดที่เรามาถ่ายเอ่อวิวเขื่อนลำตะคองแล้วให้เห็นตัวมอเตอร์เวย์เนี่ย ต้องบอกว่าเป็นจุดที่อาจจะคลาดเคลื่อนจาก เอ่อแลนด์มาร์คที่เราตั้งใจไว้หน่อยหนึ่งนะครับ มุมภาพหรือเอ่อสิ่งที่ตั้งใจไว้มันก็เลยเลยเลยยังไม่ใช่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวคิดว่าพรุ่งนี้อาจจะมาซ่อมใหม่นะครับวันนี้ก็ถือว่าพอได้อยู่มันก็สวยแหละแต่เพียงแต่จุดที่เราอยู่อ่ะมันไม่สามารถจะถอยหลังไปไกลได้นะครับมันก็ไกลเกินระยะสายตาก็อันตรายแล้วเพราะว่าทางขวามือผมเนี่ยมันจะเป็นเขานะครับแต่กังหันตรงนี้มันเลยไม่เห็นกังหันแล้วทางซ้ายผมจะเป็นเอ่อเขื่อนลำตะคองไงเออมันก็เลยจะได้เป็นอีกมุมภาพหนึ่งนะครับเอ่อ ไม่เป็นไรนะครับก็นั่นแหละเราก็ลองมาหา location กันมั่วๆเลยแหละนะครับมาหน้างานแล้วก็ลองมาบินดูนะครับเอ่อเดี๋ยวคิดว่าถ้าพรุ่งนี้เนี่ยมีเวลาก็อาจจะมีจุด ขากลับเข้ากรุงเทพจะแวะพักอีกทีหนึ่งนะครับโอเคเดี๋ยวคิดว่าต่อไปจะเดินทางเข้าไปที่แคมป์แล้วแล้วก็คงต้องใช้เวลาในการตั้งเต็นท์ตั้งอะไรกันก็เตรียมตัวประกอบอาหารตอนเย็นละแล้วก็ว่าจะไปเก็บแสงเย็นที่เอ่อเราไปที่ไหนนะคุณก๊อฟชื่อละลืมชื่อละ
หนองน้ำใสครับ
หนองน้ำใสเหรอ
ไอ
อ๋อ
อะไรนะ กังหันลม
เออกังหันลมอ่าตรงนั้นตรงนั้นคือประชิดกังหันลมเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวไปเจอกันเดี๋ยวผมเก็บของก่อน อ่าไล่สีสุรีสีคิ้วครับนี่ background ข้างหลังก็คือเป็นกังหันลม นะครับ เดี๋ยวผมคิดว่าจะกางเต็นท์ตรงนี้แหละ โอ้โห เดี๋ยวขอชมเต็นท์กันหน่อย <coughs> เอาวันนี้โอ้โหพี่เอเอาเต็นท์มาใหม่เลยเหรอ
น้ำใหม่เลยครับ
เฮ้ยดูสิ
เพื่องานนี้เลยครับ
เอ้ย
ตรงนี้มัน
โอ้โหพัฒนาขึ้นเยอะเลย แล้วจานตัว เต็นท์ใหม่ใช่ไหมเนี่ย
อ๋อออกงานไปแล้วครั้งหนึ่งพี่
อ๋อออกงานแล้วครั้งหนึ่งเอ๊ะเรากางตรงไหนดีอะตรงนี้เฮ้ยแต่โหตรงนี้ก็สวยอะ เรากางอยากได้เต็นท์แบบเออยู่พอดีเลยอะ
อันนั้นเพิ่งขายไปอีกอันหนึ่ง
สวยสวยสวย
อันนั้นมันเริ่มเลยอันนั้น
เออสวยว่ะ นี่คือโอ้ดูความพร้อม แม่เห็นแล้วเห็นรูปเมื่อวานไปเจอของจริงนะ <laughs> โอเค ตอนเย็นครับ สมาชิกครับตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศตั้งแคมป์ยามเย็นครับของสมาชิกชาวบินโดรนของเรานั่นเองนะ มาดูบรรยากาศกันหน่อยนะดูโอ้โหมีครอบครัวใหญ่เลย อันนี้ครอบครัวของพี่เอพารากรอยู่ตรงนี้นี่ นั่นครอบครัวของตู่เด่นชัยนะ ตู่เด่นชัย แต่ว่ากองกลางเราดิ โอ้โห พาเด็กๆมากัน วันนี้เมนูอะไรบ้างคะ
เองกินอะไรมาหยิบเอานะ
ใคร ใครเป็นพิธีกรหน่อย มีเมนูอะไรบ้างคะเนี่ยเด็กๆ มีเมนูอะไร
ไก่ป๊อปแห้ง
ไก่ป๊อปแห้ง อร่อยไหมอร่อยไหมน้องขิม ขิมยังลูก อร่อยไหมคะ
ไข่เจียวหมูสับ
ไข่เจียวหมูสับเหรอเป็นไงบ้าง เด็ดไหม
อร่อย
อร่อย
แล้วก็มีเฟรนช์ฟรายจืด
โอ้อะไรนะ
เฟรนช์ฟรายจืดไม่มีเกลือ
คืออะไรนะเฟรนช์ฟรายจืดไม่มีเกลือ
ซอสไหม
อ๋อ แต่มีซอสนะ กินซอสได้ไหม
เอาจิ้มกับซอส
เออ โอ้โห โอเค นี่วงเด็กครับ
อันนี้ไก่
อ่า นี่วงเด็ก
ไก่ป๊อปไก่ป๊อป
เดี๋ยวเราไปดูวงผู้ใหญ่นิดนึงแล้วกัน นะครับ เดี๋ยวเราขอดูวงนี้หน่อย
ใช่เราจับขายเลย
วงนี้วงผู้ใหญ่
เราแค่
เดี๋ยวครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ในมือคืออะไรครับเนี่ย แก้วสีอะไรอ่ะ
ไอ ไอ
มันกินอะไรอ่ะไว้กินน้ำนี่ด้วยเหรอ
ไอ ไออะไรฮะ
ธัญพืชครับ
เอาเอาพูด อะไรนะ นี่ครับ อันนี้คืออาจารย์ต้นนะครับนี่นะโอ้โห
ครับ
ก็หนีลูกหนีเมียมาเพื่อการนี้นะ สุดยอดมากอะคุณเนี่ยผมยกนิ้วนี่เลย
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผม
ยกนิ้วนี้ยกนิ้วให้เลย เดี๋ยวอะไรครับ เดี๋ยวอะไร
เดี๋ยวผมหาเมียเพิ่มแถวๆนี้ครับ
เยี่ยมครับ เยี่ยมเลย
ตอนตอนตอนตัดต่อเอาออกเลยนะครับ
เดี๋ยวจะไปคุยกับเชฟนะครับ สวัสดีครับเชฟ
สวัสดีค่ะ
เชฟทำอะไรอยู่ครับเชฟ
อ๋อกำลังย่างหม่าล่าค่ะให้เด็กๆค่ะ
หมาล่านี่ เมนูนี้เมเมเมนูชื่อว่าอะไรครับเชฟ
เป็นหม่าล่าปิ้งย่างเรามีน้ำจิ้มสามอย่างค่ะ
โอ้โห
มีน้ำจิ้มหม่าล่า น้ำจิ้มบาร์บีคิว
โอ้โห
แล้วก็น้ำจิ้มลูกชิ้นค่ะ
โอ้โห สุดยอดไปเลยนะแกนะครับ แล้วแต่ว่าเวลามันจะหมดแล้วจะทันไหมครับเนี่ย
โอ้ทันค่ะ ตอนนี้ใกล้จะสุกแล้วค่ะเตาของเราเป็นแบบว่าสุกเร็วมากค่ะ
เร่งเลยนะครับต้องเร่งแล้วนะครับเชฟ ได้ครับ เวลาจะหมดแล้วต้องเร่งนะครับเชฟ หาวิธีแก้ปัญหาให้ทันนะครับ
โอเคค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ระวังนะ
เดี๋ยว
โดนกันหมดเลยนะทวีศักดิ์แก้วโสเลยโดน
เดี๋ยว ให้เรามารายการอะไรวะเนี่ย
อะไรครับ
เหมือนมารายการอะไรไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวโอเค เดี๋ยวเรา relax relax นิดนึงนะครับ โอเคเดี๋ยวจากบินโดรนกันทุกวี่ทั้งวันแล้วครับกางเต็นท์เรียบร้อยก็นั่นแหละได้เวลาสังสรรค์ปาร์ตี้นะครับ ครับนี่แบบเที่ยงคืนปาเที่ยงคืน
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่บรรยากาศตอนเย็นครับ
เพิ่งเพิ่งจะกางเต็นท์สำสำเร็จนะครับเนี่ย
อะไรครับ อะไรนะครับอะไรครับ
วันนี้ฉุกละหุกเลยครับ กางเต็นท์เพิ่งสำเร็จแต่ก็ได้ช็อตแสงอาทิตย์ตกนะฮะแสงสีทองกับ
อืม เดี๋ยว
กังหันลม
เดี๋ยวรอตอนเช้านะ ตอนเช้าพระอาทิตย์เปิด
ครับเดี๋ยวตอนเช้าจะมีอีกรอบหนึ่ง
ระหว่างทางที่เรามามันสวยมากเลยนะ นะ
พี่ก็ แวะบินตลอดนะ
อ๋อ
มากันเนี่ยแวะบินตลอด
อ๋อ
เก็บตลอด
นี่ให้ลูกพี่พูดอีกพูดน้อยไป
นะครับ ได้ได้ได้
เก็บเก็บตลอดเก็บตลอดเก็บตลอด
พูดน้อยไปหน่อย
อ๋อเหรอ
พูดอีก
ใช่
เก็บอะไรอีกพี่ เก็บ
รายละเอียดมีเยอะ
เก็บริมถนนเก็บ สุรานารี
โอ้สุรนารี
เก็บเขายายเที่ยงขึ้นไปกังหันนี่
สุรนารีนี่คือไม่ใช่นารีใช่ไหม
มือนี้ขึ้นไป เขายายเที่ยง
อืมนี่พี่คำรณ
สวยมาก อ่างเก็บน้ำ
เดี๋ยวขอดูแก้วพี่คำรณหน่อยนะครับปึ๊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 บไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่ไม่มีครับผมไม่ดื่มครับ ผมไม่ดื่มครับ
อ๋อเยี่ยมครับ
เลยพี่เอาหักห้ามใจนะเอาหักห้ามใจซะพี่โอปลอบใจหน่อยครับ
อะไรมาส่องกล้องเลยนะ
สาว สาวเขาทิ้งแล้วก็หักห้ามใจหน่อย
ครับ
โอ้โหคน
ก็มาคนเดียวเลยดู
เราเดี๋ยวเดี๋ยวเช่าเอาครับแถวนี้
คน อืม
เดี๋ยวเช่าเอาเช่าจักรยานปั่นใช่ไหมครับ
อืมโอ้ตอนนี้ครับเป็นเวลา โอ้โหเห็นหน้าผมไหมเนี่ย เกือบจะสี่ทุ่มแล้วเดี๋ยวเปิดไฟช่วยหน่อยดีไหมเนี่ย ก็โอ้โหอากาศก็เริ่มเย็นนะเย็นไปเรื่อยๆเลยตอนคืนที่อำเภอสีคิ้วเนี่ย โอ้โหเห็นไหมเนี่ยอืมนะครับ ก็ เดี๋ยวเขาจะเริ่มใกล้ปิดไฟแล้วครับ ใกล้ไฟเริ่มห้ามใช้ละนะครับเตรียมตัวเข้านอน นะแต่เราก็กำลังจะเมาท์มอยกันเมามันอยู่พอดีเลยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปบินตรงนี้ครับเอ่อเขาเรียกว่าจะไปเขายายเที่ยง นะครับเขายายเที่ยงจะขึ้นไปบินบนกังหันที่เราทำเรื่องขออนุญาตไว้นะครับเดี๋ยว เอ่อคิดว่าถ้าคืนนี้ไม่มีอะไรก็น่าจะจบ ในคืนนี้เลยปาร์ตี้เลยนะครับก็เดี๋ยวคงจะเจอกันพรุ่งนี้อีกทีหนึ่ง นะครับ สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าครับ กับช่อง The Mario Travel ครับ ก็ เอ่อต้องบอกว่าเช้าวันที่สองนะครับต้องบอกว่าตื่นมาพร้อมกับลมหนาวแล้วนะโหลมหนาวมาแล้ววันที่วันนี้เป็นวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็ โอ้บรรยากาศดีมาก ดูสิข้างหลัง นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าตื่นมาเนี่ยวันนี้เนี่ยแต่เช้าเนี่ยสมาชิกหลายๆคนก็เอาโดรนเก็บถ่ายบรรยากาศนะครับ ถ่ายกังหันถ่ายท้องฟ้าถ่ายวิวเนี่ยข้างหลังผมเนี่ยโอ้ที่เป็นข้างล่างนะเห็นไหมเออสวยงดงามมากเลยพร้อมกับลม เย็นสบายๆนะครับ ถือว่ามาได้ถูกจังหวะพอดีเลย นะครับ แล้วก็ตอนนี้เช้าเช้าก็หลังจากบินกันไปประมาณไฟล์หนึ่งแล้วตอนนี้ก็เริ่มที่จะ หาอะไรกินกันละนะครับวันนี้เริ่มทำกับข้าวกันเดี๋ยวเราไปดูเบื้องหลังกันว่าวันนี้เมนูอะไรจะมื้อเช้าเนาะ ครับมาดูครับเมนู
ชั่วโมงบินเราน้อยเราต้องเตรียมตัว
<laughs>
อย่าไปซ่าซ่า
นี่ครับเมนูตอนเช้าเมนูอะไรชื่ออะไรไม่รู้ จากเชฟแอน อืม กำลังทำอยู่นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเก็บเต็นท์กันแล้วครับนี่เก็บของกันแล้วเดี๋ยวเราจะไปขึ้นเขายายเที่ยงกันตรงไปตรงเขื่อน อ่า อะไรนะกังหันลมข้างบนของ อยากเขายายเที่ยงกันอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็ทำอะไรกินกันแล้วก็เตรียมตัวจะเก็บของกันละบางส่วนละก็คิดว่าจะวางแผนว่าจะออกสายๆกันนั่นแหละ โอ้จะได้ยินเสียงลมไหมอุ้ยดูดิดูดิดูดิ มาแล้วลมหนาว ใครบอกว่าคิดถึงลมหนาวนี่มาแล้วนะวันที่สิบเจ็ดธันวาคม เดี๋ยวสี่นิดหนึ่งครับเดี๋ยวอาจารย์ตู่เมื่อกี้ถ่ายอะไรครับเดี๋ยวขอดูด้วยนะครับนี่กล้องดู
เนี่ย อ่าดูอันนี้
โอ้
อืม
ดู
เงาอีกเงา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเค
อื มสมัยวัยรุ่นคงหล่อน่าดูนะครับ
ดู ก็สัตว์นะครับก็เรียกว่าแอนดู
<laughs> เขาขิงหน้าดูเลยโอ้ย
อ่ะ
ภูเขานี่ไล่ขิงเยอะเลย
อ่ะมาดู มาดูกวนเด็กบ้างครับอ่ะกวนเด็กๆสมาชิกโอ้โห ทานอะไรกันคะเด็กๆ
Breakfast
breakfast breakfast แปลว่าอะไรคะ
อาหารเช้า
แปลสิ อาหารเช้าและอาหารเช้ามีอะไรให้กิน
ไก่ป๊อป
ไก่ป๊อปโอ้น่ากินจังเลยไก่ป๊อป อือหือ
ไข่ดาว
ไข่ดาวด้วย โอ้ โหดีดีเลยแม่ไม่ตื่นเห็นไหมหากินเก่งนะลูกเนาะ <laughs> เนียนเชียว <laughs> โอเคโอเคบ๊ายบายเด็กๆเป็นไงตอนเช้าบินเมื่อกี้ใครเจอได้ได้เห็นว่าเจออีกงอีกาใครเจอครับ
โลแปดได้หลุด
ผมครับ
เป็นยังไงครับอาจารย์นพเล่าให้ฟังหนึ่งอีกาเข้าไปมาคุยด้วยหรือว่าอะไร
โอ้โหโดนแบบ คือเขามาคุยด้วย เหมือนกับว่าเขาแบบ
อ๋อ
เอ่อ ที่นี่บ้านผมนะครับ คุณมาทำอะไรครับ
อ๋อ
เขามาถามเฉยๆครับเขาเป็นมิตร
อ๋อ อ๋อมาด่าเฉยใช่ไหม
ใช่
ไม่ได้แจ้งความนะ
ไม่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 
โอ้
เกือบจะไม่ได้เกิดเอา
เกือบแล้วถ้าถ้าไม่ได้หัน
โหดจริงๆอีกาเนี่ย
โหดมาก
คอจริงๆอ่ะโดนล่วงเลยเนี่ย
ผมนึกว่าพญาเหยี่ยวจริงๆไม่ใช่พอพอดูชัดๆไม่ใช่เว้ย
เออ เออใช่เราดูเมื่อกี้ผมก็ดูจากสายตานะมันแบบโอ้โหมันจู่โจมเป็นนี่เลยเนาะ
อืม
คามิกาเซ่เลยอ่ะอืม
อืมเหมือนเขาห่วงของเขามากเลยนะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ เอฟ พี วี ไปเยือนเขาหน่อยว่ามีอะไรเมื่อกี้เพื่อนผมเองนะเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน
นี่
อาจารย์ป้อมเป็นไงครับ
ต้นสุดท้ายเลยไหมฮะ
ผมมองไม่เห็นนะนะนะฮะ
ไอ้นี่
นี่
โอ้สะท้อน
ไปด้วยเสานี่ครับ
แผ่นรองจอด
หนึ่งโล
อืม
โอ้เวลา
อ
กิโลืเก้าโลแปดถึงจะหลุด
ม อืม
ท้าย
smart controller ไปสามร้อยเมตรห้าร้อยเมตรหลุดแล้ว
เฮ้ยสมาร์ทไม่ได้หลุดแต่สัญญาณอ่อน
ป้ายยาอย่างแรง
สัญญาณอ่อนอันนี้สัญญาณไปนี่หนึ่งนี่แหละฮะถึงหลุด
ชอบ
อืม
เนี่ย
นี่ ดี เจ ไอ นะเนี่ย
ไหนโอโอสามเหรอ
โหสะไม่
นี่
ไม่ไม่
วีต้าวีต้า
พีต้า
โลโลโลเจ็ดโลแปด
อืม นี่ครับรังขิงกันอยู่ครับตอนนี้
อ๋อพี่อนาล็อกเหรอ
เนี่ยนบ
ยอด
อืม
โลแปด
ก็อ๋อวีต้าเหมือนกัน
หลุด
นี่เพราะว่าเราไป
แล้วของนบใช้ใบของต้นไหม
เราเนี่ยต้องบอกว่าได้พักเอ่อตรงติดกับ
ห้าเท่ากัน
กังหันลมพอดีนะครับแล้วก็มีการขออนุญาต เอ่อกับทางทางการเขื่อนลำตะคองอะไรตรงนี้ที่เขาดูเป็นผู้ชอบแบบเรียบร้อยแล้วนะครับแต่เราก็พยายามบินห้ามกดมีการบินอยู่นะคือห้ามเข้าไปใกล้ระยะเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะป้ายยาพี่คำรณก่อนครับ
ครับ โอ้โหผมเห็นลำนี้
เป็นไงครับ เอฟ พีวี ลำนี้
ผมชอบเลยเนี่ยสวยสวยสวยนะครับ
ลำนี้นะครับ
สวยมาก
คุณสมบัติครับเป็นเป็นวิต้าครับแล้วก็ราคาไม่แพงครับพี่พี่สามารถฟักเงินสดแล้วก็เป็นเจ้าของได้ภายในวันนี้เลยแล้วไม่ต้องลงทะเบียนเลยทั้งสิ้น
เลย ห้า ใน ในราคา
ในราคาเพียง สามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นครับ
โอ้โห
โอ้ยจัดไปเลยครับพี่
สวยครับสวยสวย
เป็นราคาพิเศษเท่านั้นนะครับถ้ากลับไปหลังจากนี้นะครับราคาจะเหลือ
สวย
สองหมื่น นะครับ เพราะนั้นต้องซื้อที่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเมียเอานะเอานะ สวยสวยครับผมชอบเลยเนี่ย
<laughs> ก็มีการ trading กันเกิดขึ้นนะครับนี่นะฮะก็เป็นการป้ายยาแล้วก็มีการ
สวยนะสวย
trade กันนะครับโอ้โหนะครับ
ถ้า ถ้าถ้าสำเร็จรูปแบบเนี้ยมันน่าเล่นกว่ากันครับ
อ๋ออันนี้อันนี้ราคาจริงๆไม่ถึงครับโม้เล่น
มันน่าเล่น น่าเล่น
ไม่โม้ครับผมว่ากล้องก็ไปไกลแล้วครับ
น่าเล่น
โอ้กล้องกล้อง GoPro หกอันนี้ไม่ไม่ไม่สเปคสูงอืมเอามาฝึกก่อน
น่าเล่นนะครับ มันเป็นอะไรที่ผมบินโดรนถ่ายภาพอย่างเดียวแต่โดรนเอ
อืม
พี วี ยังไม่เคยแม้แต่ทีเดียวครับ
อ๋อทีเดียวงั้นต้องลองสักทีครับ
นะ ยังไม่เคยนะ
ต้องลองสักทีหนึ่ง
ต้องลองสักทีครับแล้วเราก็จะติดเขาเขาก็จะติดเรา
ยังไม่เคยยังไม่เคย แล้วไม่อยากลองฮะลองแล้วเดี๋ยว อดใจไม่ไหวอ่ะ
อ๋อ
หันหน้ามานี้
มันเป็นอย่างนั้นแหละครับโอ้โหดูดิมีแต่คนลุมพี่
กล้องมานี่ ให้เห็นเห็นกังหัน
ดูดิมีแต่คนลุมดาราโอ้โหเฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยใครถ่าย behind the scene นี่เนี่ย
<laughs> จะต้องเอาแล้วครับเนี่ยนะ
หายเห็นกังหันอ่ะ
กองไหมพี่เห็นกังหันยัง
เห็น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 โอ้จะเห็นแบบไกลๆเว้ยต้องเป็นกล้องอื่น
นะน้อง
นี่ครับผมมาดูเชฟป้อมก่อนนะฮะ
รูปมา
โอ้เชฟป้อมนะครับเป็นเชฟชาววังนะฮะ เชฟครับวันนี้เชฟจะทำเมนูชื่อว่าอะไรครับเชฟ
อ่ะ เอ่อตอนนี้จะทอดอะไรนะครับเนี่ย
อะไรครับ
เขาเรียกอะไรนะ
อะไรดีหมูพันเห็ด
หมูพันเห็ดอ่าหมูพันเห็ด
หมูพันเห็ดเขายายเที่ยง
เราใจเที่ยงครับ อันนี้เป็น
ต้อนรับหน้าหนาวนี่คือเป็นเมนูพิเศษในวันนี้ครับ
อ่า อาหารเช้าครับ อากาศดีครับวันนี้แดดไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ครับ
โอเค มาแล้วครับนี่มาดูฝีมือเชฟ นี่ครับตอนนี้ก็วิธีการใช้ไฟครับโอ้โห ทำอยู่คล่องแคล่วมีผู้ช่วยเชฟผู้ช่วยครับเชฟผู้ช่วยแอนนะครับ
เชฟจะทันไหมเนี่ย
เมนูเช้า ครับ
จะจะสุกทันไหมเนี่ย
โอ้โหครับเชฟครับตอนนี้เหลือเวลาแค่เพียงห้านาทีเท่านั้นแล้ว
ทันครับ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 อันนี้แค่
เชฟจะทันทันไหมครับเนี่ย ยังต้องรีบเลยนะครับต้องแก้ปัญหาให้ทันนะครับเชฟป้อม
รับประกันครับอร่อยมากครับ
โอเคครับโอเคครับขอโชคดีครับ
ครับอร่อยมากครับ
Behind the scene นี่ครับทำอะไรกันก็ไม่รู้ครับบินโดรนไม่ได้บินแล้วเนี่ย
เอายังเอานะวิดีโอนะหนึ่งสองสาม
อ่าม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 า ดูครับ อาจารย์ตู่ปั้นช็อตอยู่โอ้
เฮ้ยเจ๋ง
ได้วะ
ได้ไว้ได้ไว้อ่าได้ไว้
เออ โอ้อาจารย์ อีกช็อตหนึ่งครับกระโดดลงหน้าผาครับช็อตหนึ่ง ไปเท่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 
กระโดดลอยอ่ะแล้วภาคสโลอ่ะ
ไอ้ยา
ไหนดูดิ อุ้ยเท่
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้ว พี่
เอ้ยโอ้สวย
พี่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 ต้องขอขอช็อตนะขอช็อตเอาแบบทะเลนทะเลนน่ะ
เอาเอามาอีกรอบนึงแผนนี้เป็นเบื้องหลังครับ กำลังถ่ายรูปหมู่อยู่นี่ครับเซ็กซี่มาก อืม
ยังไม่เลิก
นี่นี่นี่ ถ่ายรูปรวมถ่ายรูปรวม
เด็กๆบ้าง
มาแล้วครับเดี๋ยวอาจารย์ป้อมคนถ่าย นะครับนี่ทริปรวมกัน นี่ครับตอนนี้ครับผมมาถึงบนเขาเยเที่ยงตรงกังหันลมแล้วครับ เอ่อพอดีว่ามีทีมงาน ของผมเนี่ยไปติดต่อเอ่อจุดกองอำนวยการเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมกำลังตามขึ้นไปนะครับก็เราจะบินกังหันลมที่นี่กันอีกจุดหนึ่งนะครับเอ่อเป็นทริปสำคัญที่เราทำเรื่องขออนุญาตเอาไว้ที่ผมเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับ เรา ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนกันครับเซีย
อยู่เขายายเที่ยงค่ะ
เย้เขายายเที่ยงนะเราอยู่ข้างบนเอ่ออะไรนะกังหันลม ใช่ไหม
เขายายเที่ยง
รู้ไหมว่ากังหันลมไว้ทำอะไร
ผลิตไฟฟ้าค่ะ
โอ้ยเก่งจังเลยอ่ะ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้พ่อทำอะไรรู้ไหม
บินโดรนค่ะ
โอเค <laughs> นี่เราขออนุญาตข้างหลังเรียบร้อยแล้วนะครับนะฮะก็เดี๋ยวพาน้องเซย่าถ่ายมาปั่นจักรยานด้วยนะครับดูดินี่ถ่ายริมสัน โอ้โห
อ้